ทำไมเราไม่ใช้ศิลปินล่ะ
หลุยส์สกอตควงโดนัทมนัสนันหอบความหอมมาฝากในงานเปิดตัวแคมเปญ
เรามีตัวแทน
Drive Us to a Better Place ให้ความหอมอยู่กับคุณทุกเส้นทาง โดยทั้งสองเผยส่วนตัวการเดินทางก็ต้องการการผ่อนคลาย ดังนั้นถ้าอยู่บนรถและมีกลิ่นหอมก็จะรู้สึกสดชื่น ซึ่งเกลดคือคำตอบนั้นค่ะ และงานนี้ยังได้ศิลปินระดับโลกอย่างหม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติ มาร่วมวาดภาพประกอบและออกแบบลายเส้น เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ความหอมตามคอนเซปต์ของเกลดสปอร์ตอีกด้วยค่ะ
แมนๆนะครับ active นะครับ
สดชื่นครับผมชอบอะไรที่มันเป็นสดชื่นให้มันเหมือนกับว่าเป็นสปอร์ตแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเพราะว่าเราไปเล่นกีฬาออกไปข้างนอกแล้วก็ไปไหนมาไหนกลับเข้ามาในรถมันสดชื่นมันเหมือนกับกระตุ้นให้เราสดชื่นไปด้วยอ่ะไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่านะแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกสดชื่น
จริงๆแล้วโดนัทมันก็เป็นคือ คนใช้ชีวิตอยู่ในรถอะมากกว่าอยู่ข้างนอกด้วยซ้ำอย่างโดนัทเองอย่างเงี้ย24 ชั่วโมงอยู่ในรถ8 ชั่วโมงบางทีอะมันอยู่ตลอดวันนี้รถติดมากก็หงุดหงิดมากเราก็เลยทำให้พื้นที่ในรถเรามันเป็นพื้นที่ที่แบบมีความสุขดีกว่า happy แบบมีกลิ่นหอมๆอะไรเงี้ยช่วยให้เรา relax ได้